ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง สายการบินแอร์เอเชีย เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะก็พบกับเราทั้งสองคนนะคะน้ำผึ้งและน้อยในรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์นะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับทริปที่เรามอบน้ำใจไปพร้อมกับหมอเดินเท้านะคะ
อืม
ซึ่งเราได้เดินเท้านะคะ ไปที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ แล้วเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนะเราเนี่ยไปที่บ้าน ตะกอคะนะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะออกจากบ้านตะกอคะแล้วค่ะ
อืม
แต่จะไปที่ไหนนะคะ ก็ต้องติดตามชมกันค่ะอ๋อ
ช้าก่อน
ทำไมจ๊ะ
นุชอยากจะยกนิ้วให้ว่าสุดยอดนี่
สุดยอดอันนั้นนี่มันเหนือนะนี่มันใต้นะ
ไม่เป็นไร
<laughs>
เพราะว่า นอกจากสร้างส้วมแล้วนะ
อืม
ยังแบบว่าเดินเท้า ไม่ใช่ใกล้ๆนะพี่พึ่ง ไกลมากเลยอ่ะเอาเป็นว่าแบบน้อยขอแบบส่งกำลังใจละกัน
ใช่ อ๋อ ได
ไป้ให้กับคุณหมอแล้วก็พี่น้ำผึ้งนะคะ
ค่ะ
ผ่านจอทีวีดังกล่าวไปนี้ค่ะ
ค่ะไปดูการทำงานของเราเลยค่ะ
ออกจากบ้านตะกอคะวันนี้เราเดินเท้ากันแบบระยะยาวครับ เส้นทางเดินก็ไม่ใช่ง่าย ๆ เราต้องเดินข้ามเขากันหลายลูกเลยทีเดียว ซึ่งระหว่างทางครับ เราได้เห็นวิวสวยๆของน้ำตกตะกอคะสองสายที่ไหลลงจากหน้าผาอีกด้วยล่ะครับ
ตอนนี้เราถึงจุดไหนคะ
ตอนนี้เราลงจากตะกอคะมาเกือบกลางทางแล้วครับที่จะลงไปปิโกเหนือปิโกใต้ครับ
ถ้าเกิดเรามองจากตรงนี้นี่ปิโกเหนือปิโกใต้อยู่
จะอยู่ที่ลุ่มน้ำข้างล่างครับ
อ๋ออยู่ด้านล่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ติดน้ำข้างล่างเลย ครับ
หมู่บ้านอยู่ถึงด้านล่าง เส้นทางก็ยิ่งดิ่งลงไปอีกครับ ทั้งลงดอย ทั้งข้ามน้ำ ก้าวทุกก้าวที่เราเดิน นอกจากต้องระมัดระวัง เราจะต้องอดทนและคิดไว้เสมอครับว่ากำลังตามรอยคุณหมอเพื่อเข้าไปช่วยชาวบ้านครับ
ถึงที่เดิมจุดหมายปลายทางที่ ปีโกใต้นะคะ ที่เราจะ มาแจกผ้าห่มไม่ใช่แจกผ้าห่มสิแจกเสื้อกันหนาวเป็นจุดแรกนะคะแล้วก็คุณหมอประจินก็จะมารักษาผู้ป่วยนะคะรวมจนถึงฉีดวัคซีนให้กับเด็กๆ
การเดินเท้าเข้ามาในแต่ละครั้งของคุณหมอ มักจะพบครับว่าชาวบ้านมีอาการที่แตกต่างกันไป ซึ่งโรคที่พบจะเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินอาหาร ความดัน และหอบหืด นอกจากนี้สิ่งจำเป็นที่สุดคือการให้วัคซีนกับเด็กๆ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายครับ หลังจากคุณหมอตรวจชาวบ้านเสร็จ เราก็ได้ทำการแจกสิ่งของก่อนจะออกเดินทางกันต่อ
ตอนนี้ทุกคนก็พร้อมกันแล้วนะคะเราจะเดินทางกันต่อนะคะไปที่หมู่บ้านมอโพธะค่ะ
จากหมู่บ้านปิโกร เราจะเดินเท้ากันตลอดระยะทาง 4 กิโลเมตรครับ ซึ่งเป็นทางราบลัดเลาะไปตามลำน้ำเงา แม่ได้สัมผัสน้ำเย็นๆแบบนี้แล้วค่อยยังชั่ว ทำให้ไม่เหนื่อยเท่าไหร่ ก็จะมีเดินขึ้นเขาลงเขาบางช่วงครับ และทางคุณหมอก็จะแวะตรวจชาวบ้านด้วยระหว่างทาง ก่อนจะถึงหมู่บ้านมอโพธะครับผม
มาเลือกความหลังหน่อยนะคะ ถนนที่มันเป็นดินแดงขึ้นไปอย่างเงี้ย ไอ้ที่ต้นที่สูงที่สุดตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยคือเราขึ้นไปถึงประมาณขนาดนั้นนะและเสร็จแล้วมันก็ไหลลงมาเลยฟืด เนี่ยไหลอย่างลงเร็วมาลงเร็วมาแค่แป๊บเดียวเองแล้วมันก็พลิกคว่ำเลย ค่ะแล้วเราก็มาถึงที่บริเวณโรงเรียนมโพธะนะคะเพื่อที่ว่าจะมาตรวจรักษาผู้ป่วยที่ตรงนี้แล้วก็จะมาแจกของที่นี่ด้วย
ถึงบ้านมอโพธะ เราก็เริ่มแจกสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้ชาวบ้านและเด็กๆกันทันที ทั้งเสื้อกันหนาว อาหาร ขนม อุปกรณ์กีฬาต่างๆ ซึ่งชาวบ้านที่นี่เขาดีใจกันมากครับ พอรู้ว่าคณะคุณหมอเดินเท้าจะเข้ามา ทุกคนมายืนเข้าแถวรอตั้งแต่คุณหมอยังมาไม่ถึง เพื่อให้คุณหมอได้ทำการตรวจรักษา และจัดมอบยาให้กับพวกเขานั่นเอง
เห็นชาวบ้านเขาแบบว่ามีความสุขนะคะ
โอ้โหแบบน่ารักมาก
ใช่ ที่เห็นแบบคุณหมอเข้าไปรักษา พี่น้ำผึ้งเองก็มีของเข้าไปแจก
ใช่
น้อยแค่เป็นแบบว่าผู้ชมเนี่ยยังรู้สึกหายเหนื่อยแทนพี่น้ำผึ้งเลยค่ะ
แน่นอนมันมีความสุขมากๆเลยนะน้อยแล้วมันเกิดจากความที่เราอะตั้งใจที่จะทำตรงนี้
อืม ค่ะ
แม้ว่ามันจะต้องเดินเท้าไกลหลายสิบกิโลก็ตามแต่ว่าเราอะทำแล้วมันรู้สึกว่ามันดีที่สุด
อืม
มันจะมีความรู้สึกว่ามันมีความสุขที่สุด
ค่ะ
จากมโพธะเนี่ยนะคะเราก็จะเดินทางนะคะไปอีกที่หนึ่งที่แบบว่าครั้งแรกเราไปไม่ถึงค่ะเพราะเนื่องจากว่าไปประสบอุบัติเหตุซะก่อนแล้ว
อืม
ที่นั่นจะเป็นที่ไหน ต้องติดตามชมกันค่ะ
พักแป๊บ
ร่วมเดินทางละไมไปกับ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินเมตตา
ละค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะ พลาดไม่ได้
อืม
อ๋ออยากจะให้ชมมากๆเลยทั้งน้อยแล้วก็คุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นความตั้งใจของผึ้งที่แบบว่าไม่ลดละอ๋อ
ค่ะ
และในที่สุดแล้วเนี่ยนะน้ำผึ้งก็สามารถทำสำเร็จในการเดินทางไปถึง จุดหมายที่เราอยากจะไปที่เราแบบมันไปไม่ผ่านคราวที่แล้วแต่ครั้งนี้เราผ่านแล้วเราสำเร็จยี่
อื
มันเป็นยังไงนี่ต้องไป
ม หมู่บ้านอะไรคะ
หมู่บ้านสเรเดคี
โอ้โฮเป็นหมู่บ้านที่ตั้งใจว่าจะต้องไปให้ถึงแต่เกิดอุบัติเหตุเสียก่อน
ใช่แล
พอค้ราวนี้ก็เลยกลับไปซ้ำ
ว แต่ว่าเปลี่ยนเส้นทางนิดหนึ่งตอนไป
อืม อืม
เพราะว่าเส้นทางเดิมเนี่ยนะคือ ที่ไปหมู่บ้านเนี่ยเราอะไม่ได้เดินนะเราใช้การนั่งรถไปแต่ว่าเราต้องใช้โฟร์วีล
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็พอเราไปเนี่ยเส้นทางเดิมมันจะชันมาก
อืม
เราไม่ไปละ ถึงคือถ้าจะไปเส้นทางเดิมเนี่ยพี่คิดว่าพี่คงจะเดินอะ <laughs> พี่กลัว เพราะมันเหมือนกับฝังใจมากตอนนี้ก็เลยแบบว่าเขาเปลี่ยนเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่ามันไกล
อืม
ระยะทางมันจะไกลขึ้นกว่าเดิมแต่มันสบายกว่า
โอเคเลย
ไปชมกันเลยค่ะ ทางที่จะไปหมู่บ้านสเลเดคีนะคะ โอ้โห วิบากสุดๆเลยล่ะค่ะ อาหารเช้าที่ทานไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ คาดว่าคงย่อยหมดภายในอีกไม่กี่นาทีนี้แน่ๆเลยล่ะค่ะ ถ้าเราเนี่ยนะคะไม่มีใจที่แบบรักจริงในเรื่องของการทำงานแบบนี้นะเพิ่งคิดว่าการเข้ามาถึงตรงจุดนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็คือแบบว่าตั้งใจที่จะเข้ามาเพื่อ คุณภาพชีวิตที่ดีของชุมชนและก็ชาวบ้านที่นี่ค่ะ
ทางไปบ้านสเลดีคีไกลพอสมควรครับ ส่วนใหญ่จะเดินเท้ากันเข้าไป เพราะเป็นหมู่บ้านที่อยู่บนเขาสูงสลับซับซ้อน ส่วนเส้นทางที่รถโฟร์วีลเข้าได้นั้นจะโค้งและชันมาก เหมาะกับผู้ขับที่ชำนาญทางเท่านั้นนะครับ
จึงสักที2 ปีแห่งการรอคอยค่ะ ที่จะมาที่หมู่บ้านสเรเดคีนะคะ2 ปีจริงๆ เพราะตอนนั้นเนี่ยเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ยตั้งใจจะมาที่หมู่บ้านนี้แต่มาไม่ถึงนะคะรถลงเขาซะก่อน แล้วก็ ปีนี้มาถึง ไม่อยากจะพูดอะไรมากมายเลยอ่ะดีใจที่จะมาเจอชาวบ้านที่นี่นะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มภารกิจกันเลยค่ะ โอ้โหคุณหมอคะเข้าใจแล้วนะคะว่าทำไมมันถึงเข้ามายากเหลือเกินนะคะชเรเดคีแล้วก็ไม่แปลกใจเลยกับการที่ว่าทำไมเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนะคะรถเนี่ยนะคะเราถึงได้แบบว่า ไหลลงข้างทางไปก่อนนะคะเพราะว่าทางมันชันมาก ถึงแม้ว่าครั้งนี้คุณหมอจะเปลี่ยนเส้นทางแล้วแต่มันก็ยังชันอยู่ดีนะคะแล้วก็ได้ตื่นเต้นโอ้โหลงลำห้วยด้วย <laughs> ค่ะ
ใช่ครับ ไกลนิดนึงเส้นนี้ครับ
แต่ว่าถนนที่เข้ามาทางเส้นนี้ก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหน่อยนึง
ใหญ่กว่าเดิม2เท่าครับ
อ๋อ2 เท่าเลยใช่ไหมคะโอ้โหไม่ใช่หน่อยนะคะใหญ่กว่าเดิม2
ครับ
เท่าเมื่อคราวที่แล้วนี่เส้นทางมันเล็กจริงๆคือแบบบอกว่าพอดีกับรถเลยนะคะรถนี่ห้ามเบี่ยงไปทางใดทางหนึ่งนะลงเขาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณหมอคะที่สเรเดคีที่เราจะมาวันนี้เนี่ยนะคะหมู่บ้านนี้เนี่ย ชาวบ้านเนี่ยเขาแบบมีความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็อยู่กับธรรมชาติเลยที่นี่ครับมีปลูกข้าว
ค่ะ
ไว้กินอย่างเดียวอาหารนี่หาจากในป่าอย่างเดียวครับ
ค่ะ อ๋อค่ะและส่วนทางคุณหมอเองเนี่ยคือเวลาคุณหมอเดินเข้ามาตรวจชาวบ้านนี่ก็คือจะมาดู อย่างเด็กที่เกิดใหม่ก็ต้องมาฉีดวัคซีนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็คือ
ก็มีเรื่องคุมกำเนิด
ค่ะ
มีเรื่องวัคซีนแล้วก็ตรวจรักษา ครับ
อืม
ได้เวลาลำเลียงอุปกรณ์การแพทย์ ยารักษาโรค และสิ่งของจำเป็นต่างๆ ที่จะมามอบให้กับชาวบ้านกันแล้วครับจำนวนประชากรของที่นี่มีประมาณ 21 หลังคาเรือน แต่เท่าที่เห็นเด็กๆเยอะมากครับ คงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่คุณหมอต้องคุมกำเนิดให้กับชาวบ้าน และขณะที่คุณหมอกำลังตรวจ ทางพี่น้ำผึ้งก็อาสาเป็นผู้ช่วยแจกยาให้กับชาวบ้านอีกด้วยล่ะครับ
เห็นการทำงานของคุณหมอเดินเท้าแล้วก็แพทย์ชนบทนี่ น้อยรู้สึกชื่นชมจริงๆเลยนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีคุณหมอเนี่ยชาวบ้านเองก็คงจะลำบากน่าดูเลยอะ
พูดถึงเนี่ยนะการทำงานของหมอแล้วก็พยาบาลเนี่ยถ้าได้รักษาผู้ป่วยให้หายเนี่ยมันคือความสุขใจมากๆเลยนะแต่นี่จะบอกว่าทริปของเราอ่ะไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะ
อื ม อืม
คือ เราไปเนี่ยเราไปหลายหมู่บ้านมากๆเลยนี่ยังเหลืออีกหลายหมู่บ้านเลยนะที่เราจะต้อืงเดินเท้าตามคุณหมอไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะไปชมกันต่อตอนนี้ให้พักก่อนค่ะ <laughs> ฮะ
อ ม ค่ะ เหนื่อยเหรอ
คุณผู้ชมก็อยากพักเนาะ
อ๋อค่ะ
เที่ยวละไม
ร่วมเดินทางละไมไปกับ AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
เดินเดินไปเรื่อยๆข้ามเขาหลายลูกมาก
อืม
ในที่สุดแล้วก็มาถึงที่หมู่บ้านทีตะอึคีอ๋อแล้วหมู่บ้านนี้นะคะ
อืม อืม
ก็ได้มาเจอแบบว่า สหายที่น่ารักมากเป็นครูชื่อว่าครูหน่อง
ค่ะ
ครูหน่องเนี่ยนะเคยช่วยพี่ตอนช่วงที่ประสบอุบัติเหตุ
อืม
คือเป็นผู้ที่แจ้งวิทยุเนี่ยนะไปให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ฮอมารับ
อ๋อคุณหน่อง
พี่ไปใช่
ที่พี่น้ำผึ้งเคยเล่าให้ฟังนี่เองเนาะที่
อืม
พยายามสุดฤทธิ์เลยในการประสานงานจนกับแบบว่าเจ้าหน้าที่มารับได้สำเร็จ
ใช่
แล้วพอไปเจอคุณหน่องเป็นไงคะ
โอ้โหพี่นะพอพี่ไปเจอครูหน่องเนี่ยพี่พูดตรงๆว่าตั้งใจเลยว่ามาทีตะอึคีครั้งนี้จะต้องไปพบครูหน่องเพื่อไปขอบคุณ
เนาะที่ช่วยแบบ
ใช
ชีวิตเราเลย
่ ใช่แล้ว
อืม
สำหรับหมู่บ้านทีตะอึคีนั้นนะครับ อยู่บนเขาสูง ห่างจากตัวอำเภออมก๋อยประมาณ 95 กิโลเมตร ถ้านั่งรถเข้าไปก็ใช้เวลาราวๆ 7 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ
ตอนนี้เราก็ถึงที่หมู่บ้านทีตะอึคีแล้วนะคะ แล้วผู้ที่อยู่ข้างๆน้ำผึ้งก็คือคุณครูหน่องหรือคุณครูธีระนามสกุลสมมิตรค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูหน่องคะน้ำผึ้งเองเนี่ยนะคะ ต้องขอขอบคุณครูหน่องมากๆเลยนะคะ เพราะทราบว่าเมื่อคราวที่น้ำผึ้งเดินทางมาที่หมู่บ้านมโพธะเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนะคะ คุณครูเป็นคนที่คอยติดต่อและประสานงานตอนช่วงที่อุบัติเหตุด้วยนะคะต้องขอบพระคุณมากๆค่ะ ไม่ได้คุณครูหนองเนี่ยนะ เราแย่เลยนะคะ คุณผู้ชม
สิ่งของจำเป็นต่างๆ ที่เรานำมามอบให้กับคุณครู และชาวบ้านทีตะอึคีวันนี้ อาจไม่มากเท่ากับน้ำใจในการช่วยเหลือเราตอนประสบอุบัติเหตุครั้งนั้นครับ ซึ่งมันทำให้เราซึ้งใจมากๆเลยทีเดียว และวันที่เราเข้าไปนั้นนะครับ ก็ได้พบกับเด็กอายุเพียง 7 เดือน ซึ่งถูกไฟลวก และมีอาการติดเชื้อ แต่โชคดีนะครับ ที่คุณหมอมาพบเข้า ก็เลยรักษากันได้ทันเวลา และตอนนี้เราเหลืออีกไม่กี่หมู่บ้านแล้วล่ะครับ ที่จะเข้าไปมอบน้ำใจ พร้อมกับคุณหมอเดินเท้า เส้นทางช่วงนี้เปลี่ยนมาใช้รถโฟร์วีลกันได้แล้ว อย่างหมู่บ้านวาเมทะที่เรามาถึง เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายแบบนี้นะครับ แต่ในเรื่องของคุณภาพชีวิต และสุขภาพของคนที่นี่ ก็เจ็บป่วยไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งทางคุณหมอเองพอมาถึงก็ลงตรวจรักษาชาวบ้านทันที เหมือนกับหลายหมู่บ้านที่ไปมา เราไม่เห็นครับว่าคุณหมอจะพักก่อนเลยสักครั้ง ส่วนเราทีมงานยังคงแจกสิ่งของให้กับชาวบ้านตามที่ตั้งใจเอาไว้ครับ ทริปมอบน้ำใจไปกับแพทย์ชนบทครั้งนี้ครับ นอกจากเราจะได้เห็นธรรมชาติสวยๆ ยังได้เห็นถึงวิถีชีวิตชาวไทยภูเขาอีกหลายหมู่บ้าน ไม่รู้อีกนานแค่ไหนนะครับ ที่เราจะได้กลับมาอีก แต่ที่แน่ๆทำให้คนเมืองอย่างเราเข้าใจว่า ยังมีชาวบ้านในพื้นที่ทุรกันดารอีกจำนวนมาก ที่เขาต้องการมีคุณภาพชีวิตที่ดี ต้องการการรักษาจากคุณหมอ หมอที่เดินเท้าเข้ามารักษา และช่วยชีวิตเขาในยามที่เจ็บป่วยถึงที่บ้านแบบนี้ครับ
โหพี่น้ำผึ้งขาฟังมาทั้งหมดแล้วเนี่ยน้อยอยากทราบถึงความรู้สึกของพี่ผึ้งนะคะ
อือฮึ อืม
ที่ได้ไปสัมผัสแพทย์ชนบทหรือว่าคุณหมอเดินเท้าเนี่ย รู้สึกอย่างไรคะ
รู้สึกถึงความทุ่มเท
อืม
ของหมอ
ค่ะ
นะคะ เพราะว่าการเดินทางเนี่ยมันไม่ใช่แบบเป็นเดินทางแบบสบาย มันเขาเรียกว่าถ้าเราไม่มีใจ
ค่ะ
เราคงไปไม่ไหวอ่ะอ๋อแต่นี้แบบเขาเรียกว่ามันมาด้วยใจ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือ เรามาพร้อมกับอาชีพที่เราอ่ะ ต้องแสดงตรงเนี้ย
อืม
ในความสามารถในการรักษา คนที่เขาอยู่ตรงนั้น เพราะเราไม่รู้เลยว่าเขาป่วยอะไรบ้าง
อืม
ยาทุกอย่างต้องพร้อม อะไรก็ต้องพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะเราอาจจะต้องไปเจอเหตุการณ์เฉพาะหน้า ว่า เขาเกิดมี การเจ็บป่วยที่ต้อง เร่งในเรื่องเร่งรีบในการส่งตัวกลับเข้ามาเพื่อที่จะรักษาในตัวเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
หรือว่าจะต้องได้รับการรักษาณตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นถึงความตั้งใจ
อืม โหน้อยเองก็รู้สึกแบบ ฟังมาดูแล้วทั้งหมดเนี่ยมันคือประทับใจจริงๆนะคะ
อืม
แล้วก็ในวิกฤตการณ์ ช่วงนี้เนี่ยที่โควิดกำลังระบาดอย่างหนัก น้อยอยากจะ มอบกำลังใจให้กับคุณหมอแล้วก็แพทย์พยาบาลทุกท่านเลยนะคะ
อืม
เป็นการขอบพระคุณจากใจจริงค่ะ
อืม เวลามาจากใจนี่เสียงต่ำเสียงต่ำนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ว่าเวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะ ก็พบกับน้ำผึ้งแล้วก็น้อยได้ใหม่นะคะ ในรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์สัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้น้ำผึ้งกับน้อยก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ